ครับ อ่า วันนี้นะครับ เราก็มาพบกับผมในเกมที่มีชื่อว่า ROV นะครับ จากค่าย Garena ฮะ วันนี้ครับผมก็จะมาทำการลดยศตัวเองครับ โดยมาเข้าโหมดจัดอันดับนะครับ เนี่ยครับ ยศผมตอนนี้ก็จะเป็น Silver สาม นะครับ หนึ่งดาวนะ อ่า ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ สู้แบบเดี่ยวนะครับ อืม ก็เข้าร่วม อันนี้ก็ฮีโร่ทั้งหมดที่ผมมีครับ ก็มีอยู่หกตัว ตัวที่ผมว่าจะเล่นก็คือตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อน skill นะ เอาอะไรดีนะครับ นี่ล้างสถานะทันที และต้านทานสถานะเหล่านั้นนะครับ ก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวที่ผมเล่นนั้นเป็นสายแท้ง อืม เอา skill นี้ไปก็ได้ครับ โอเค เราดูเพื่อนอีกสองตัวครับว่าจะเอาตัวอะไร จะเลือกตัวอะไร ก็กดยืนยันไปเลย อ่า อ้าว ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นเพื่อน โห เพื่อนก็เล่นแท้งสองตัวเลย เยอะเกินไปป่ะครับ มันมี carry อยู่ตัวหนึ่ง ก็ตัวทำ damage นะ โอ้โห ทีมฝ่ายตรงข้ามมีแต่ heal อันนี้ก็ heal นี่ก็ heal นี่ก็ heal อันนี้ก็ heal อันนี้ stun ครับ stun รอบตัวนี้ อันนี้เป็นวิ่งเร็ว อืม นานจัง อ่า มาแล้ว skill แรกครับ อัพนี่ไปก่อนนะ กระ กระโดดไป stun นะ แล้วก็เอาเลือดไปครับ จะได้ยืนเลน ไปไหนไม่มีคนไปกลางเลย อ่า ไปแล้ว ตัวปืนไปดิ ปืนไปกลาง อ๋อ มีคนไปกลางแล้ว มีข้างล่างสามเลยเหรอ ก็ได้ครับ นั่นไง ไปแล้วสตัน ตี โอ้ย first blood นี่ก็ยืนตีไปดิ ยืนตีไป ยืนตีไป ยืนตี เอ้ย อย่าเข้าป้อมครับ ป้อมยิงโคตรแรง ป้อมเกมนี้ยิงโคตรแรงพูดเลย เนี่ยเข้าไปก็ เอ้ย โอ้โห สตันไม่ทัน ได้ขโมยเลือดเขา อ่า ขโมยเลือด อืม ก็ตีป้อมครับ ไปออกมาครับ คลิปหมดเนี่ย คลิปหมด เดี๋ยว ถ้าคลิปหมดป้อมจะตีเรา อ่า ได้ อัพสกิลแล้ว อ่า คลิปมาแล้วก็ลุยป้อมครับ อย่างแรกที่ควรทำครับ ก็คือไถป้อม อ่า พอป้อมแตกเนี่ยเราก็ได้เปรียบ อ่า ได้ทั้งเงินนะครับ ได้ทั้งอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ อ่า เจอแล้ว เจอศัตรูแล้ว กระโดดมาสตันแล้ว หมุน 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 เฮ้ย ไม่มีเพื่อน เพื่อนไม่มา โอ้ย โดนสตัน โอ้ มีแทงเยอะมันก็ดีนะ นี่หมุนไป โอ้โห โคตรแรง หมุนโคตรแรง งานเลนกลาง เลนกลางไม่มีคนนะ ก็ไปถ่ายป้อมเลนกลางครับ เรามีคนมาแล้วนี่ โอ้ย เลนล่างแบบดูเดือดอะ รอดีกว่า ไปเลย โอ้ย โอ้โห ป้อม ป้อม ไม่ได้ ไม่ได้ มายกเลิกสกิลไปก่อน ทำไมรู้สึกเลนบนจะว่าง ไปเลนบนกว่า ผมเดินทั้งแมปอะ วันเนี้ย <laughs> จริงๆเป็นตัวแท้งต้องเดินบ่อยๆครับ นั่นไง มีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้ว มีเรื่องไหม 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 เฮ้ย ดันเข้าไปทำไม เอาตาย ป้อมตีตาย เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย ทำเพื่อนเราทำไม เดี๋ยววิ่งกลับมาเอาเลือดที่ป้อมครับ เนี่ยที่หลังป้อมจะมีเลือด อ่า เราได้อันติมาใช้แล้ว เฮ้ย อย่า อย่าดึง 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 เฮ้ย อืม เคลียร์คีป เคลียร์คีป จะเคลียร์คีป ทำไมมีปัญหา โอ๊ย โอ๊ย ลบสถานะครับ อืม อืม อันติเราจะเป็นเพิ่มเลือดนะ แต่ เออ เพิ่มไม่ไหวแล้วตอนนี้ เอ้ย เอ้ย จังหวะกลับไปบวกได้ก็บวกนะครับ เนี่ย เหลือเลือดนิดเดียวปั่น ตี โอ้โห easy easy กลับบ้านครับ หลังจากบวกจบก็กลับไปเติมเลือดนะ โห skill สองนี่ก็แรงเหมือนกันนะครับ skill หมุนเนี่ย เอาป้อมล่างเสียป้อม ไปเคลียร์นักธนูข้างล่างดีกว่า
Has been defeated.
ข้อดีของการมีแทงเยอะก็คือจะเล่นง่ายครับ นี่ไง นี่อ่ะ แล้วก็ปั่น แล้วมันเล่นง่ายครับ ตัวแทง เอา เอาหน่อย ตัวปืน โอ๊ย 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 ฮิว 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 ปั่น ก็กระโดดทุบเนี่ย โอ้โห อย่างมันอ่ะ อ่า แล้วก็ไป อืม ไปกลางว่ะ แต่ผมว่าตัวนี้มันสกิลมัน cooldown นาน เพราะผมชอบตรงที่มันไม่มี ไม่มี mana นะ ไม่ต้องใช้ mana อืม โอ้ย คิวยับอะ เลนบนอะ โอ๊ย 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 โอ้ อันติ ถึงก็ใช้อันติเลย น่าได้ป้อม ก็ไล่ดันป้อมอย่างเดียวครับ ถ้าอยากจะชนะ โอ๊ย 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 ลอย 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 สโล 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 โอ๊ย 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 ยังไง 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 กล้าเหรอ กล้าหือเหรอ อ้าว เพื่อน เพื่อนไม่ช่วยเลย โอ้ อ้าว ตายตอนไหน อ้าว โอ้ย ป้อมยิง ป้อมยิงอย่างแรงอ่ะ เอาเลนล่าง เลนล่าง เอา เอา ป้อมแตกเลย นี่เลน อยู่ไหน อยู่นี่นี่เอง อืม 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 ฟาด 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 ปั่น ฟาด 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 ปั่น ตาย Ultimate ก็ดันป้อมครับ อืม ในตอนนี้ได้เปรียบอยู่ก็ชิวๆ ไม่ต้องไปช่วยเพื่อนฆ่า เอา โดน โดน โดนคลิปคิว อืม ก็ใช้สกิลได้โดยไม่ต้องกังวลว่ามานาจะหมดนะครับ สำหรับตัวนี้ แต่สกิลมันก็ cooldown นาน โอ้โห สองตัวข้างบน คิวมันยับเลย แล้วก็ดันป้อมดีกว่า เอา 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 ไม่เอา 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 ไม่ไปไหนเลยเว้ยตัวนี้ คิวมันไม่ได้ถ้าอยู่ในป้อมครับ เจอแล้ว เฮ้ย มีตัว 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 อ๋อ สตันเฉย โอ้ย โอ้ย พวกเขามาเยอะ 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 โอ้ย กดสกิล นั่นไง ล้างสถานะ สลงสโลอะไร ก็ว่าไป ไปคิวข้างล่างต่อดีกว่าครับ แต่เราไม่มีอันตีแล้วตอนนี้ อ่า ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง สกิลรอเลย เฮ้ย นั่นไง จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ โอ๊ย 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 อ่า ตาย โอ๊ย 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 อยู่ๆนิ่งเฉยนะครับ อืม เนี่ยถ้ามีแท้งอะมันจะเล่นสบายครับ สำหรับเกมพวก โมบ้า เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่คอยเดินเกมช่วย ช่วยให้แบบพวกตัวทำ damage เนี่ย ทำ damage ได้ง่ายครับ คอย stun คอยยืนรับ damage อ่า มีตัวอยู่ มีตัว เออ เนี่ย stun ให้ นี่อ่ะ แล้วก็มาแท้งให้เพื่อน ทำอย่างอื่นก็ได้เงี้ยครับ คอยป่วน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เฮ้ยตัวอยู่ไหน ไอ้ ปัน ปัน
Legendary!
ข้างบนมีเรื่อง ข้างบน
Been defeated.
ป้อมบนกับป้อมกลางแตกแล้ว เฮ้ย ยังไง ยังไง ไอ้ ลาดช็อตไปได้ อย่างสวยงาม บ่นไหมเนี่ยเพื่อน บ่นไหม
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย เอ้ย
Legendary!
รีบเอ็นเลยว่ะ ตีป้อม ตีป้อม จบเกมนะครับ อ๋อ ชนะด้วย อ่า นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว อ๋อ เอ็ม วี พี ครับ ดาวเข้ามา นั่นไง ก็ได้ตังค์มา สี่สิบห้า บาท